น้องก็อยู่คนเดียวมาดนบ่มีสายคนใดเข้ามา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Teacher Poopae จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำลักษณนามนะคะ คำลักษณนามเป็นคำที่บอกลักษณะและชนิดหรือประเภทของคำนามนั้น เพื่อจะได้รู้ว่าคำนามนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร และมักจะเขียนอยู่หลังจำนวนนับหรือคำนามนั้นๆค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำลักษณนามที่ใช้เรียกเป็นเล่มนะคะ หนังสือเราเรียกเป็นเล่ม เทียนและมีดเราก็เรียกเป็นเล่มเช่นเดียวกันค่ะ คำลักษณนามที่ใช้เรียกเป็นลำ เรือหนึ่งลำ เครื่องบินหนึ่งลำ อ้อยก็หนึ่งลำค่ะ คำลักษณนามที่ใช้เรียกเป็นหลัง บ้านหนึ่งหลัง เตียงหนึ่งหลัง และมุ้งก็หนึ่งหลังค่ะ คำลักษณนามที่ใช้เรียกเป็นเส้น เชือกหนึ่งเส้น สร้อยคอหรือสร้อยข้อมือก็หนึ่งเส้น ด้ายก็เรียกหนึ่งเส้นค่ะ คำลักษณนามที่ใช้เรียกเป็นฉบับ จดหมายหนึ่งฉบับ ปฏิทินหนึ่งฉบับ และหนังสือพิมพ์ก็หนึ่งฉบับค่ะ คำลักษณนามที่ใช้เรียกเป็นคัน รถยนต์10คัน ช้อน10คัน และร่มก็10คันค่ะ คำลักษณนามที่ใช้เรียกเป็นคู่ ตะเกียบหนึ่งคู่ รองเท้าก็หนึ่งคู่ ต่างหูก็หนึ่งคู่ คำลักษณนามที่ใช้เรียกเป็นใบ มีหมวกหนึ่งใบ มีหมวกหนึ่งใบ มีหมอนสองใบ มีหมอนสองใบ มีจานสามใบ มีจานสามใบ คำลักษณนามที่เรียกเป็นฟอง ไข่ไก่สองฟอง ไข่ไก่สองฟอง ไข่เป็ดสามฟอง ไข่เป็ดสามฟอง คำลักษณนามที่เรียกเป็นปาก แหหนึ่งปาก แหหนึ่งปาก คำลักษณนามที่เรียกเป็นเลา ขลุ่ยหนึ่งเลา ขลุ่ยหนึ่งเลา คำลักษณนามที่เรียกเป็นปื้น เลื่อยหนึ่งปื้น เลื่อยหนึ่งปื้น คำลักษณนามที่เรียกเป็นกระบอก ปืนหนึ่งกระบอก ปืนหนึ่งกระบอก คำลักษณนามของกล้วยมีสามคำ กล้วยหนึ่งลูก กล้วยหนึ่งลูก กล้วยหนึ่งหวี กล้วยหนึ่งหวี กล้วยหนึ่งเครือ กล้วยหนึ่งเครือ คำลักษณนามที่ใช้เรียกช้าง ช้างทรงพระมหากษัตริย์เราเรียกเป็นช้าง ช้างที่อยู่กันเยอะๆเราเรียกเป็นโขลง ช้างป่าเราเรียกเป็นตัว ช้างบ้านเราเรียกเป็นเชือก เด็กๆเริ่มเข้าใจคำลักษณนามมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ จบคลิปนี้แล้ว Teacher Poopae มีเกมสนุกๆทายคำลักษณนามให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ Teacher Poopae ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย